สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะสำหรับคลิปรีวิววันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับปืน Sig Sauer MPX ขนาด 9 มิลลิเมตรค่ะ โมเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงคุ้นชินกับปืนแบบนี้แล้วนะคะ ที่มาในรูปแบบปืนยาวแต่ใช้กระสุนขนาด 9 มม ก่อนที่จะไปดูรีวิวตัวปืนนะคะ ก็ขอบคุณทาง Sig Sauer Thailand นะคะ ที่ส่งปืนกระบอกนี้มาให้โมได้ทำข้อมูลให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ กลับมาที่ตัวปืนกันนะคะสำหรับปืน MPX นะคะคำนิยามของปืนแบบนี้ก็คือปืน PCC Pistol Caliber Carbine นะคะ ก็คือปืนยาวที่ใช้กระสุนของปืนพกสั้นนั่นเอง อย่างเช่นพวก 9 มิลลิเมตรหรือว่า.45 ACP นะคะ แต่ด้วยข้อจำกัดในประเทศไทยนะคะ ปืนลักษณะแบบนี้จะออกมาในลักษณะของลำสั้นนะคะ ไม่เกิน 6.29 นิ้ว เพื่อให้เราเนี่ยยิงกึ่งอัตโนมัติได้นั่นเองนะคะ การออกแบบของปืน MPX นะคะ ก็มีข้อโดดเด่นตั้งแต่ระบบการทำงานแล้วที่เป็น Short Stroke Piston นะคะ ระบบนี้ทำให้recoil นุ่มนวลมาก ซึ่งเดี๋ยวโมจะลองทดสอบดูว่าเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ และตอนท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมาดูระบบการทำงานภายในกันด้วยค่ะ ว่าเขาทำงานยังไง การออกแบบตัวลูกเลื่อนนะคะ เขาจะวิ่งอยู่ในโครงปืนเท่านั้นทำให้เราเนี่ยสามารถพับพานท้ายยิงได้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ MPX เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายแล้วก็ถนัดขวา เป็นแบบ ambi นั่นเองนะคะ ทั้งคันปลด safe ปุ่มปล่อยลูกเลื่อนนะคะ แล้วก็ตัวปลดแมกกาซีนเนี่ยก็คือใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ รวมถึงน้ำหนักตัวปืนนะคะ อยู่ที่ไม่ถึง 2.5 กิโลกรัมนะคะ อันนี้คือน้ำหนักปืนเปล่าที่ยังไม่ติดอุปกรณ์เสริม คือเขาออกแบบมาได้กระทัดรัดตะมุตะมิมากๆเลยทุกคน มาลงรายละเอียดของตัวปืนกระบอกนี้กันค่ะ ตั้งแต่ตัวปลายปากกระบอกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเกลียวของ MPX เนี่ยเป็นเกลียวเวียนซ้าย M13.5 นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครต้องการจะเปลี่ยน muzzle brake หรือว่า flash hider เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือต้องหมุนกลับด้านจากปกตินะคะ ก็อาจจะไม่ชินนะทุกคน ส่วนของ flash hider อันนี้นะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเดิมที่ติดมากับโรงงานเนี่ยมันจะเป็นทรง bird cage แล้วก็ในส่วนของลำกล้องนะคะ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 6 นิ้ว อุปกรณ์เสริมก็มีการติดตั้งเข้าไปแล้วนะคะ ทั้งไฟฉาย Surefire นะคะ แล้วก็ตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังที่เป็นเหล็กของ Sig Sauer นะคะ ตรงกระโจมเนี่ยก็คือจะมีทั้งสองด้านเป็นระบบ M Lock นะคะ อย่างที่บอกก็คือสามารถที่จะติดไฟฉายนะคะ หรือว่าตัวเลเซอร์เข้าไปได้ ส่วนของด้านล่างกระโจมนะคะ ก็จะเป็น M Lock เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือติดเป็น hand stop ไว้ ในส่วนของ dot นะคะ ก็ติดตัว Romeo 8H นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกติด dot ได้ตามความต้องการเลยนะคะ เนื่องจากว่ารางด้านบนเนี่ยเป็นราง Picatinny ยาวมาตรฐานนะคะ ก็คือติดอุปกรณ์เสริมได้หมดเลย แล้วก็ส่วนของวัสดุ upper lower นะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นการทำสีแบบ anodize นะคะ ก็คือสีนี่คือทนทานแล้วก็เรียบเนียนมากๆ ในส่วนของบ่อ magazine นะคะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะมี checker กันลื่นนะคะ คือปืนมันค่อนข้างสั้นนะทุกคนเขาก็ออกแบบมาให้เราจับแบบนี้ หรือว่าใส่เป็น hand stop นะคะ ก็คือจับที่ handguard ก็ได้เหมือนกันนะคะ magazine ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็น magazine บรรจุได้ 20 นัดนะคะ ส่วนของไกนะคะ ก็ได้ไกเป็นไก Timney 1 stage มาจากโรงงานเลยนะคะ ไกนี่คือถือว่าให้ของดีมาเลย มาดูตัวไกกันนิดนึงนะคะ ไกของ Timney นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นไกที่ค่อนข้างดีเลย ไก1 stage นะคะ จะไม่มีระยะเดินไกแล้วนะคะ ใส่น้ำหนักเลย ค่อนข้างเฉียบคม เหมาะแก่การยิงเร็วนะคะ ในส่วนของคันรั้งเดิมๆก็เป็น ambi เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากระบอกนี้เนี่ยได้เปลี่ยนเป็นใช้ของ Radiant ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นเลยของ MPX นะคะ ก็คือในส่วนของพานท้ายที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบมากๆเลย เพราะว่าพานท้ายของเขานะคะ มันจะมีระบบ Picatinny อยู่ด้านหลัง ก็คือสามารถหาแกนที่เกาะกับ Picatinny เนี่ยมาเปลี่ยนได้หลาย ๆ รูปแบบนะคะ ซึ่งที่ใช้อยู่ในกระบอกนี้นะคะ ก็เป็นแบบพับได้แล้วก็เป็นแกนเหมือนแกน AR15 นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พานท้ายของ AR15 ได้ทุกรูปแบบเลย ก็คือแบบแต่งได้เยอะมากๆเลยทุกคน คือเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าค่ะสำหรับการโหลดลูกของตัว MPX นะคะ ง่ายมากทุกคนก็คือเราเอากระสุนวางแล้วก็กดลงไปตรงๆได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ ทดสอบยิงกันนะฮะ ก็ข้อย้ำเตือนสำหรับ SIG MPX นะครับ ให้ใช้ลูก FMJ เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมาถอดให้ดูว่าทำไมมันถึงต้องใช้ลูก
ถึงต้องใช้
นะครับ ก็มา วิธีใช้ Ambi อย่างที่คุณโมบอก ถ้าสมมติว่าเราใส่ magazine ไปนะค้างลูกเลื่อนอยู่ โดยปกติเราต้องกดตรงนี้ ใช้มือซ้ายกด แต่ SIG MPX มี Ambi ฝั่งนี้กด สะดวกมากนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวลองกลุ่มกระสุนให้ดูนะโอเค save
คือเห็นลำสั้นอย่างนี้โมว่ากลุ่มถือว่าโอเคเลยนะ
ใช่
คือเราถือว่าในโซน
นี่อันนี้กลุ่มที่ยิงปานีตนิดหนึ่งข้างบนนี้ก็กลุ่มถือว่าบีบมากๆนะฮะ
ค่ะ ใช่
ส่วนอันนี้ยิงเร็วในระยะประมาณ10กว่าเมตรเนี่ย ถือว่าสบายมากๆเลย
คือจริงๆกลุ่มมันก็เหมือนพวกปืนพกสั้นนั่นแหละที่เรายิงเร็วนะ แต่ว่าอันนี้ยิงง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่ครับแล้วก็
ถูกไหม
recoil เนี่ยที่ผมสัมผัสได้นะ ผมยิงปืนในรูปแบบ CMMG 9 มาเยอะที่มันเป็นแกนผานท้ายที่มันเป็นกลมๆเนาะลูก buffer มันจะวิ่ง
ค่ะ ต่างจริงๆใช่ไหม
มันจะรู้สึกว่ามีแรงสปริงอะเด้ง แต่สำหรับ MPX อะมันไม่มีเลย นะฮะก็ถือว่าเป็นรูปแบบปืนที่
อืม
recoil นุ่มนวลมากๆเดี๋ยวลองอีกหน่อยนะครับ
ค่ะ
โอเคโห ถือว่ายิงดีนะคุณโม
เดี๋ยวขอลองบ้างนะคะ ปกติยิงแต่ตัว CMG นะ
ครับ แล้วก็นิ้วชี้กดได้เลยครับ
โอ้ ใช้ง่ายมากเลยคุณปิง โอ้คือ recoil โมว่าดีจริง
อันนี้ระยะประมาณ20โอเคถือว่าโอเคมาก
โอเคมากใช่อ่ะคุณปิง
ฮะ ต้องบอกว่าระบบ Ambi เนี่ยผมว่า มันพัฒนามาค่อนข้างดีนะคืออย่างปืน AR15 ยุคปัจจุบันอะ
ค่ะ
อย่าง Colt M5 เนี่ยผมเคยเห็นแล้วก็พยายามจะใส่รูปแบบ
อืม
Ambi แบบนี้มาแต่ปุ่มมันไม่ได้แบบไม่ได้จับได้ขนาดนี้นะฮะแต่ถ้าจุดที่ต้องค้างลูกเลื่อนเนี่ยก็ยังต้องเอามืออ้อมมาตรงนี้นะครับแล้วก็ มากดแล้วก็ <coughs> ดึงคันหลังไปด้วย ตอนค้างเนี่ยยังลำบากอยู่แต่ตอนปลดเนี่ยถือว่าปลดง่ายแล้วแล้วปุ่ม safe ก็โอเคปุ่มปลดแม็กยิ่งโอเคเลย
สองฝั่ง
ถนัดซ้ายถนัดขวาได้หมดนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ง่าย
ส่วนคันหลังเนี่ยอย่างที่บอกเป็น ambi เนี่ยใช้งานง่ายผมเห็นบางคนพยายามที่จะแบบไปดึงแบบนี้เนาะ ไม่จำเป็นนะครับคือ ambi เราดึงฝั่งเดียวได้เลยนะฮะเกี่ยวจากฝั่งเดียวได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปถอดดูภายในกัน อย่างที่หลายๆคนอยากทราบเนี่ยว่าทำไมหลายๆคนบอกว่า MPX ไม่ควรใช้ลูกหัวตะกั่วนะครับคำตอบเนี่ยมันอยู่ข้างในปืนเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวให้ดูนะเวลาถอดก็เราก็กด take down pin ตัวหน้านะครับถอดออกแบบนี้แล้วสามารถลูด handguard ออกได้เลยนะครับเรียบร้อย ตัวหลังด้วยนะฮะ โอเคแยกส่วนปืนออก แล้วก็บริเวณช่วง upper ตรงนี้จะเห็น มีน็อตนะฮะเบอร์ T25 อยู่2ตัวนะครับขันออกได้เลย น็อต2ตัวนี้ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นปืนระบบ PCC ที่ถอดลำกล้องผมว่าง่ายที่สุดในตลาดแล้วแหละง่ายกว่าพวกปืน AR เยอะโอเค2ตัวแล้วลำกล้องก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลย แบบนี้นะฮะ นี่แหละจุดปัญหาจริงๆของ MPX ที่ห้ามยิงลูกตะกั่วมันอยู่ที่ระบบ piston ของมันนี่แหละมันจะมีรูแก๊สรูเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูให้หาอะไรแหลมๆแบบนี้นะครับ เสียบเข้ารูนี้นะฮะ แล้วก็บิดให้สลักล็อกมันหลุดออกจากกันนะครับแล้วก็พยายามกดไอตัว piston เนี่ยให้ออกมานะฮะ หาอะไรเคาะนิดนึง เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะมองเข้าไปข้างใน จะเห็นรูเล็กๆประมาณแบบครึ่งมิลลิเมตรนะฮะรูเล็กนิดเดียวนะนี่แหละอันนี้คือรูที่ถ้าเรายิงหัวตะกั่วเยอะๆเนี่ยตะกั่วมันจะไปตันรูนะครับแล้วก็ทำให้ระบบ piston ของมันเนี่ยทำงานไม่ได้นะคุณหมู
ใช่ค่ะ
ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวของ MPX เลยละกันว่าเราต้องเลือกลูกกระสุนให้ถูกกับปืนนะครับ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยหลาย ๆ ท่านเจอปัญหานี้มาแล้วนะคะคืออันเนี้ยโมว่าเกิดขึ้นจริงนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็คือคนทุกคนเนี่ยเขาก็จะเลี่ยง แต่อย่างนักกีฬาอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช้ลูกจริง เขาก็อาจจะเลือกเป็นลูก CMJ ที่เป็นหัวเคลือบนะคะ
CMJ ครับโอเคครับก็อันนี้คือวิธีถอดนะครับที่จริงตอนเราล้างปืนเนี่ยเราก็ควรจะถอดถึงตรงนี้นะทุกคนก็คือเราต้องล้างห้องแก๊สให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
มาดูวิธีประกอบกลับนะครับมันจะมีตัวพิสตันครับเป็นก้านกระทุงเล็กๆให้ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็กดเข้าไป ถ้าแน่นก็เคาะนิดนึงนะฮะ มันจะโผล่ออกมาแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ก็ใส่ตัวเหมือนตัวปิดห้องแก๊สนะครับ ใส่ปุ๊บ เหมือนเดิมนะครับขันให้ตัวสลักล็อกมันอยู่ด้านล่าง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ประกอบลำกล้องเข้ากับปืนได้เลยนะครับ น็อต2ตัวเหมือนเดิมนะครับตามสเปคโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าน็อต2ตัวนี้ให้ขันประมาณ40นิ้วปอนด์นะครับก็วันนี้ไม่ได้เอาประแจปอนด์มาเดี๋ยวขอกะกะเอาละกัน เรียบร้อยครับผม ตอนประกอบ handguard กลับก็อย่าเพิ่งกด take down pin ตัวหน้าลงนะครับให้เราร้อย handguard กลับเข้าไปก่อนเนาะ แบบนี้
ค่ะ
ก็กด take down pin ได้เลย ก็เอาจริงๆนะผมว่าเป็นปืน PCC ที่ถอดรื้อลำกล้องได้ง่ายที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยแหละ
ก็ service ง่าย
มันสามารถสวิตช์ง่ายแต่ต้องรู้เทคนิคนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โอเคครับมาสรุปกันนะครับก็วันนี้คุณโมทดสอบยิงไปเยอะมากๆนะไม่มีการติดขัดใดๆนะครับเพราะว่าเราเลือกใช้กระสุนที่ถูกนะครับก็คือใช้
ถูกต้อง
FMJ เป็นหลักนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นปืนที่ผมลองยิงแล้วเนี่ยก็ประทับใจนะครับเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เขาออกแบบมาให้ใช้ลูก 9 มิลลิเมตรโดยตรงนะครับ
ค่ะ
recoil เนี่ยชั้นหนึ่งเลยแล้วก็เป็นปืนที่ reliable สูงมากเพราะว่าเขาพัฒนาให้เจ้าหน้าที่ใช้นะครับ
ถูกต้องค่ะ คือถามว่าความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยคือขนาดที่นักกีฬาที่ยิงแมตช์หนึ่งอ่ะ200 300นัดอ่ะเอาไปใช้แข่งกัน ถ้าทุกคนไปดูแมตช์ PCC ของ IPSC อย่างเงี้ยคือประมาณ 70% อ่ะใช้ MPX คุณปิง
ใช่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นปืนที่ออกแบบมาแล้วมีความ reliable สูงแล้วก็ยิงดีมากพอที่นักกีฬาเนี่ยจะเอาไปใช้แล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็เหมาะกับการป้องกันตัวด้วยคือปืน PCC จริงๆทุกชนิดอะเหมาะกับการป้องกันตัวมากๆเพราะว่าใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรเหมือนกับปืนพกสั้นที่เรานิยมพกป้องกันตัวในบ้านกัน
ใช่คือจริงๆข้อหลักๆของการป้องกันตัวเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะกระสุนเนี่ยมันควรจะเป็นกระสุนที่ใช้ร่วมกับปืนสั้นได้เราไม่ต้องสต็อกกระสุนเยอะนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็อานุภาพของ 9 มม.เนี่ยก็เพียงพอในการป้องกันตัวอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ recoil ก็ถือไม่ได้ว่าเยอะเกินไปแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะยิ่ง MPX เนี่ยเขาออกแบบมาให้กระทัดรัดนะคะก็เหมาะกับการป้องกันตัวในบ้านก็คือถือว่าใช้ได้เหมือนกัน
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ